ไปแม่ ปี๊บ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 ทงเทงแก้มเนาะบ่เซาเลยแก้มเพิ่น สบายดีอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อสบายดีคือเก่าเนาะเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องพี่ๆ FC ทุกท่านเนาะทุกคนทั้งภายในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมนุกบรรณาคือเก่าเนาะ EP นี้น้องปื้มสิพาทุกคนไปเกลือเป็ดเกลือไก่เนาะ ลงไปเบิ่งเป็ดไก่น้องปื้มเนาะบ่ได้พาไปเบิ่งตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะจักใหญ่ส่ำใดแหละแล้วก็สิพา พี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะพาทุกคนไปเบิ่งนำกัน เนาะตอนนี้น้องปื้มก็มากอยห้ำแล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวสิให้ทุกคนมาเบิ่งกัน เนาะทุกคนน้องปื้มกอยห้ำแล้วนี่ อันนี้จะเป็นห้ำเป็ดเนาะ เป็ด อันเป็ดใหญ่เป็ดกึกน้องปื้มเนาะขังโดยเฉพาะนี่จะเป็นอันของไก่เนาะอยู่นอก เพราะว่ามื้อนี้นะเฮาสิเกลืออยู่4บ่อนเนาะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งอัปเดตเลยๆได้ไก่เป็ดน้องปื้มนะ <laughs> เฮาใส่ผักบุ้งเนาะแต่ก่อนใส่แหนแดงแหนแดงเบิดก็เลยบ่ได้ใส่เนาะเด้ผักบุ้งต้องเฮาไปเก็บมาเด้อพี่น้องก็ใส่ข้าวเปลือกไปนำเนาะ นี่เด้อข้าวเปลือกเป็นเม็ดนี่นะ ใส่ข้าวเปลือกไปนำบำรุงเพิ่นกับป่นห้ำเนาะเหมือดกันพอได้ซอย เตอห้ำไปอีกเนาะพี่น้องเป็นการประหยัดต้นทุนห้ำไปอีก แล้วก็ป่นข้าวเหนียวนำเนาะ นี่ก็เป็นเฮาแช่หัวอาหารไว้เด้ ไว้ก้อยให้เพิ่นเฮาก็สิขึ้นมาก้อยเอาทีละ2คุเนาะ รอบแรกนี่ไปเกลือเป็ดกับไก่ก่อนเนาะ รอบต่อไปเราจะไปเกลือไก่พันไข่เนาะกับเป็ดพันไข่เด้อพี่น้อง ไปะเดี๋ยวเราลงไปเลยพี่น้องมันสิค่ำแล้วเนาะ พาลงไปกัน โอ้ย หนักเด้อพี่น้องมื้อนี้อยู่ผู้เดียว ของเป็ดนี่ตั้งไว้นอกก่อน เอาไก่ก่อนเนาะ เฮาย้ายมาพี่ละได้เป็ดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องปื้มย้ายมาแล้ว พี่ เพิ่นรอถากินละ แกพี่ <laughs> ปิ๊บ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 นี่สิเกลือเป็ดติก่อนเนาะกับไก่ เพิ่นรอถาจักหน่อยถึงพาไปเบิ่งทางในเด้อ นี่เนาะ พูนทางนั้นก็มีเด้อพี่น้อง ไก่น้อยเนาะก็ใส่ต่างหากเนาะแต่ว่าปล่อยเพิ่นเพิ่นอยู่นำแม่เพิ่น เพิ่นบ่มาแล้วไก่ผู้เพิ่นก็บ่มาเนาะ เดี๋ยวเอาหามไว้เพิ่นเนาะพี่น้องก็สิไปเกลือเป็ด เป็ดหาย ไก่น้อยเบาะใหม่เนาะตอนเนาะ ให้เพิ่นอยู่นำแม่เพิ่น นะสิมาเกลือเป็ดเด้อพี่น้อง ไก่ทางนอกบ่หลายปานใดเนาะพุ่น กำลังย่างมาส่วนมักตีกัน ต่อไปก็สิมาเกลือเป็ดเนาะ เฮ็ดคอกให้เพิ่นอยู่พี่ผู้ โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งได้ <laughs> เข้าไปก่อน พี่พี่พี่ สิแห่หัวหน้ากันแล้วเนาะโอ้ย พี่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  ใหญ่เบิดแล้วได้พี่น้อง เอามาแต่พูนใหญ่เบิดแล้วเนาะ กินดีแต่แท้ๆเด้นี่ พี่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 ขาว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  ปาโถ อุ้ยแหมผ่อนมือกัน โอ้ สิเต็มเบิดส่งน้องปื้มทุกคน ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  ใหญ่เบิดแล้วเป็นสาวเป็นบ่าวเบิดเลยได้ แต่ข้าวยังน้อยผู้น้องถ่ายลงก็แต่ผู้ โอ้ <laughs> สมาปีนเนาะ โอ้พี่น้องป๊าด เพิ่นเฮ็ดหลังคาน้องปื้มหัก ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเอา ซิดซะกัน น้องปื้มบ่มีแนวตั้งเนาะมื้อนี้เนาะ ลืมขาตั้งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเป็ดไก่กิน รับแล้วกะเอา กินแซ่บกินนัวขนาดเนาะ โอ้เลี้ยงเป็ดใหญ่เลยเด้อไผสิมาเกี่ยวข้าวก็มาเด้อ <laughs> ไปพี่น้อง ขึ้นไปเอาห้ำไปเกลือไก่พันธุ์เนาะกับเป็ดพันธุ์ทางพุ่นไก่พันธุ์ไข่เป็ดพันธุ์ไข่เนาะ เอ๊ะ ไป พี่น้อง น้องปื้มขึ้นไปเอา ห้ามมาใหม่แล้วเนาะ <laughs> สองคู่ โอ้ย ได้ยินบ่เสียงลูกๆน้องปื้มฮ้อง เพิ่นว่าก็เห็นน้ำเปื้อน คุณพี่น้อง ว้า ทางนี้ก็ย่อคอถ่าแล้ว ไปพี่น้องเข้าไปเกลือนำกันเลยเนาะ สิพาทุกคนไปเกลือไก่นำกัน ทางพุ่นก็มีเด้อ ใหญ่แล้วได้พี่น้อง อันนี้นั่น ทุกคนใหญ่แล้ว อาหารเพิ่นเนาะอันนี้ ใส่หัวอาหารไก่โดยเฉพาะของเพิ่นอีก เออ เพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยหยุดหยุด เอ๊ะ ตอดกัน ย่อ หยุดหยุดหยุด โอ้ยอย่าญาติกัน พี่พี่ พี่พี่ ปีนก้นใส่กล้องหมดเลยนะ กินกินกิน กุ๊ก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  อ้วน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  พอตอนนี้ปั้นให้เป็ด เอาหิมะ กุ๊ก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  กินกินกิน เป็นไงพี่น้องต่างเก่าบอ ต่างจากตอนนั้นบอ เพิ่นเตรียมสิอันนั้นแล้วได้นี่ ประมาณคาดว่าเดือนหน้าเนาะเพิ่นสิเตรียมออกไข่น้องปื้มว่าได้ น้องอ้วนน้องอ้วน อ้วนอ้วน อ้วนอ้วนสบายดีกล้อง <laughs> มาแล้วก็ได้มาเห็นเป็ดเห็นไก่มีแฮงพี่น้องตุ้ยอีลุยลุยอยู่ ใหญ่เกินกำหนด และถ่ายน้ำเพิ่นก่อน ทางนั้นก็รอถ่า <laughs> จักหน่อยจักหน่อยมาเกลือไก่น้อยเนาะตัวนี้เอามาสุดสอง กุ๊ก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  สิใหญ่แล้วนี่ก็ได้ไก่บ่แม่นน้อยแล้วเด้อ อ้าวให้เป็ด นะ ใหญ่แล้วเป็ดอันนี้ก็ได้ เป็ดพันไข่เนาะ ทางหลังก็กินพอทางหลัง จะน้อยสิเอาไปเกลือ เอาไปเกลือเป็ดไปพี่น้องเพิ่นห้องกับกะจีบอยู่เนาะ หิวแฮง ต่อทอนมือหอดตีน ปิ๊บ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  อ่ะ ปิ๊บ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  อ่ะ ใหญ่แล้วผู้ โอ้ยโอ้ย อ้าว สิทธิ์มา ให้เพิ่นอยู่นี่นำ <laughs> ปิ๊บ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  ทงเทงแก้มเนาะ บ่เซาเลย แก้มเพิ่น แก้มเพิ่นปุ้ง เอ้า กิน ปิ๊บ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  ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ปลูกต้นกล้วยอยู่ในนี่เนาะ กินกินกิน เพิ่นย้านน้องปลื้มบ่จัก ออกไข่ไวเด้อ ออกไข่หลายๆ พร้อม คือสิแม่นเป็ดผู้ตัวใหญ่นี่เนาะ พี่น้องเบิ่งซอยกันแหน่ว่ามีเป็ดผู้จักโต ป้าโธ่ เฮ้ย เพิ่นสิโง่แต่ละบ่อนเนาะพี่น้อง ฮำก็พอดีเบิดแล้วเนาะ ขันกันอยู่เด้ ไปไปไปมาอยู่นี่ กินอยู่ทางในก็กินเนาะ เป็ดใหญ่เลยเด้อ มาเด้อ มาเกี่ยวข้าว รุ่นนี้ก็อยากให้เป็นสาวไวๆ เด้ กำลังอยู่ในขั้นกินอาหารปนฮำเนาะ ผักอิหยังก็ปนให้ไปนำ กินนำกันเนาะพี่น้อง อ้าว เพิ่นย้านน้องปลื้ม ออกก่อนพี่น้อง เพิ่นย้านน้องปลื้ม น้องปลื้มก็สิขึ้นเทิงแล้วเนาะ พอน้องปลื้มจะไปซื้อฮำให้เป็ด ทางน่ะ เป็นหยัง ปิ๊บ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  เอาเนาะพี่น้อง น้องปลื้มเกือเป็ดแล้วแล้ว แม่เพชรเลยเฮ็ดเวียกถ่ายอยู่เทิง น้องปลื้มก็สิได้อัน ขึ้นไปข้างเทิงก่อนเด้อ ขึ้นไปเทิงบ้านก่อนเนาะ เอาบรรยากาศมาเกือเป็ดเกือไก่เนาะ อัปเดตลูกๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ บ่ได้เกือแต่โดนแล้วเนาะ หมายถึงว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเกือแต่โดนแล้วเนาะ ก็เลยว่า มาให้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง บรรยากาศแลงประมาณ 5 โมงแล้วพี่น้อง น้องปลื้มสิได้ขอตัวก่อนเด้อ แม่เพชรลาวเป่งน้ำเด้อ จากๆ อยู่นี่ <laughs> สิขอตัวขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ มาให้กำลังใจจักหน่อย มารับชมคลิปให้น้องปลื้มเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายเด้อ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปลื้มเด้อ บ๊ายบาย